เพราะใครๆก็ชอบของสด
ผลไม้สด
ปลาสด นมสด
ผักสด
เงินสด เงินสดนี่แหละครับที่ใครๆก็ชอบชีวิตที่ดีมีเงินให้ซื้อมาและขายไปรับเงินสดทันทีช่วยได้กับบริการกรุงศรี E-Payment เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ลูกค้าเลือกสินค้าผ่านหน้า website เข้าหน้าชำระเงินเลือกกรุงศรี E-Payment กดชำระเงินหักออกจากบัญชีที่ลูกค้าเลือกไว้เพียงเท่านั้นครับเงินสดก็จะถึงมือคุณทันที ของถึงมือไว ลูกค้าได้ของทันใจคนทำงานได้เงินคนที่ส่งของก็ไม่ต้องรอชีวิตดีชีวิตง่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายรวดเร็วทันใจสบายใจทั้งผู้ขายรวดเร็วทันใจทั้งผู้ซื้อคล่องกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลื่นครับลื่นลื่นสุดๆไปเลย กรุงศรี E-Payment